ถ้าคุณเป็นนักดื่มน้ำผักผลไม้ปั่นตัวยง คุณอาจจะเคยพบปัญหาว่า ดื่มแล้วรู้สึกท้องอืด แล้วก็ระบบขับถ่ายเนี่ยไม่ดีหรือไม่ถ่าย ถ้าคุณเคยเจอปัญหานั้น วันนี้มาดูกันค่ะว่าเป็นเพราะอะไร ปัจจุบันนี้จะเห็นได้ว่าหนุ่มๆสาวๆที่รักสุขภาพทั้งหลายค่ะ หันมาดื่มน้ำผักและผลไม้ปั่นกัน เพราะว่าผักและผลไม้เนี่ยค่ะเป็นอาหารที่มีประโยชน์ แล้วก็ช่วยให้ระบบขับถ่ายเนี่ยดีขึ้น ตามความเข้าใจของคนทั่วๆไป ถามว่าเป็นเช่นนั้นใช่ไหม จริงๆแล้วเป็นเช่นนั้นค่ะ เพียงว่าบางท่านเนี่ยเมื่อเริ่มมาดื่มน้ำผักผลไม้เนี่ยมีความรู้สึกว่าแน่นท้องไม่สบายท้อง บางคนก็คือทำให้ระบบขับถ่ายที่เคยอาจจะขับถ่าย2วันครั้ง สัปดาห์ละครั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ยิ่งมีปัญหาไปใหญ่เลย ที่เป็นอย่างนั้นนะคะ เราคงจะต้องมาดูกันว่าวิธีการหรือว่าต้นเหตุเนี่ยมันมาจากอะไร ประการแรกค่ะ เนื่องจากว่าผักและผลไม้เนี่ยเป็นพืชที่มีไฟเบอร์สูง เมื่อเราทานไปแล้ว ร่างกายเขาก็จะดึงเอาวิตามินแล้วก็น้ำที่อยู่ในผักผลไม้นั้นเนี่ยนะคะ เข้าไปหล่อเลี้ยงร่างกายทั้งหมด ก็จะเหลือเพียงกากอาหารที่ตกค้างอยู่แล้วก็เตรียมที่จะขับถ่ายออก ในกรณีที่บางครั้งค่ะ ร่างกายอาจจะเคยมีปัญหาในเรื่องของขับถ่ายมาก่อน คือปกติแล้วไม่ค่อยจะถ่ายตามเวลา หรือว่าอาจจะไม่ได้ถ่ายทุกวัน หรือแม้แต่ท่านที่เคยถ่ายทุกวัน ก็อาจจะมีปัญหาเช่นกันนะคะ ถ้าคุณเป็นคนที่ระบบขับถ่ายปกติ คือถ่ายเองได้ทุกวันอยู่แล้วก็ไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่ แต่ถ้าเป็น3วันถ่ายครั้งหนึ่ง 5วันถ่ายครั้งหนึ่ง อันนี้อาจจะเจอปัญหาที่ว่าของเก่าก็มีปัญหาในเรื่องของระบบขับถ่ายอยู่แล้ว คือขับถ่ายได้ไม่ปกติอยู่แล้ว ทีนี้พอเราหันมาดื่มน้ำผักผลไม้แบบเอาจริงเอาจังนะคะ บางคนแบบใหม่ๆค่ะฟิตมากเลย ดื่มเยอะมาก บางทีดื่มวันละ3แก้ว4แก้ว เพราะคิดว่าดื่มเยอะเนี่ยมันจะดี คือจริงๆแล้วดื่มเยอะดีไหม ดีค่ะ แต่บางครั้งอะไรก็ตามที่มันเยอะไป มันมากไป มันก็อาจจะก่อให้เกิดผลเสียกับร่างกายได้ สำหรับบางท่านที่ระบบขับถ่ายไม่ดีอยู่แล้วนะคะ มันก็จะเหมือนกับว่าของเก่าเนี่ยที่ร่างกายพยายามขับออกเนี่ยมันก็ยังไม่ออก ในขณะเดียวกันเราก็ทานผักและผลไม้ซึ่งมีกากอาหารเยอะเนี่ย ตามเข้าไปอีก พอเป็นอย่างนั้นค่ะ มันก็เลยเหมือนกับว่าของเก่ายังไม่ไปของใหม่มาอีกแล้วเนี่ยนะคะ คือปัญหา วิธีการก็คือ ให้เติมน้ำลงไปในน้ำผักและผลไม้ปั่นนั้นเนี่ยให้มากหน่อย อัตราส่วนถ้าโดยปกติสมมุติว่าคุณเคยทำใช่ไหมคะ เป็นผัก2ผักและผลไม้2กับน้ำ1นะคะ ก็ให้เพิ่มเป็นผักผลไม้2น้ำ2หรือน้ำ3คือหมายความว่าอัตราส่วนเป็นอย่างนั้นเลย คือร่างกายของมนุษย์เนี่ยค่ะ แต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกัน ดังนั้นเราเนี่ยจะต้องสังเกตตัวเองนะคะว่าครั้งที่แล้วหรือที่ผ่านมาเนี่ยเราใส่น้ำในปริมาณมากน้อยแค่ไหน จากเดิมตรงนั้นก็ให้เราเพิ่มปริมาณน้ำเพิ่มขึ้นไปอีก เพื่อที่จะช่วยให้ร่างกายเขาสามารถที่จะนำเอาน้ำที่เราใส่ไปพร้อมกันกับน้ำผักและผลไม้ปั่นตรงนั้นเนี่ยไปช่วยให้กากอาหารเนี่ยมันนิ่มตัว คือแน่นอนร่างกายเขาจะต้องดูดซับเอาน้ำในกากอาหารออกไปอยู่แล้ว แต่ถ้าเราใส่น้ำในปริมาณที่มากพอเนี่ยค่ะ มันก็จะช่วยให้ยังเหลือน้ำนะคะ ที่จะทำให้กากอาหารตรงนั้นเนี่ยนิ่มตัวลงได้ยังอยู่นะคะ ดังนั้นก็คือให้เพิ่มปริมาณน้ำ วิธีที่2นะคะก็คือโดยการเติม ผลไม้ที่มีรสเปรี้ยว หรือมะนาวลงไปด้วย เพราะว่าในมะนาวจะมีวิตามินซีสูง นะคะ เราก็สามารถที่จะเพิ่มผลไม้ที่มีรสเปรี้ยวเพื่อที่จะช่วยในเรื่องของระบบการย่อยให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้น อีกข้อหนึ่งนะคะที่คิดว่าอาจจะเป็นสาระสำคัญก็คือเรื่องของเครื่องปั่น คือถ้าเครื่องปั่นที่เราได้มาหรือเราซื้อมาเนี่ยค่ะ มันมีรอบที่ไม่สูงนัก หรือบางทีมีแค่2ใบมีด การที่เขาจะตีผักและผลไม้ที่เราปั่นลงไปเนี่ยค่ะ เขาก็จะตีได้ไม่ละเอียดทำให้มีกากอาหารที่เป็นชิ้นใหญ่ๆ ซึ่งถ้าเราทานไปแบบนั้นเนี่ยค่ะ ตอนดื่มเนี่ยเราดื่มได้ แต่พอเข้าไปในร่างกายแล้วค่ะ มันกลายเป็นว่าร่างกายเขาจะต้องไปทำงานต่อ อย่างหนัก มันก็ทำให้เหลือเป็นของเสียหรือเหลือเป็นไฟเบอร์ที่เป็นชิ้นใหญ่ๆใหญ่ๆนะคะ มันก็คือกลายมาเป็นกากอาหาร มากขึ้น แต่ถ้าเราใช้เครื่องที่มีรอบสูงหน่อย ก็จะตีแบบละเอียดเลย ไฟเบอร์เนี่ยค่ะจะมี2อย่างนะคะ คือไฟเบอร์แบบละลายน้ำและไฟเบอร์แบบไม่ละลายน้ำ ดังนั้นถ้าเราใช้เครื่องปั่นที่มีรอบสูงก็จะช่วยให้ระบบการย่อยของเราเนี่ยทำงานได้เบาลง นี่เป็นวิธีอีกวิธีการหนึ่งนะคะ ถ้าเผื่อว่าสุขภาพของคุณนะคะ เรื่องของระบบขับถ่ายคุณดีเนี่ย เมื่อคุณดื่มน้ำผักและผลไม้ไปแล้วนะคะ มันก็จะช่วยให้ร่างกายของคุณเนี่ยสามารถดูดซับเอาวิตามินเกลือแร่ที่มากับผักและผลไม้ที่คุณทานเนี่ย นำไปใช้ได้ดีขึ้น ถึงตอนนี้ดิฉันยังยืนยันนะคะ ว่าน้ำผักและผลไม้เนี่ยมีประโยชน์แน่ๆ เป็นแต่เพียงว่าบางครั้งร่างกายของเราเนี่ยมีปัญหาอยู่เดิมแล้ว แล้วพอเรามาทานผักและผลไม้ที่มีกากหรือไฟเบอร์สูงๆเนี่ยมันจึงเหมือนกับไปเพิ่มภาระนะคะ ให้กับระบบขับถ่ายเพิ่มขึ้น ดังนั้นค่ะเราต้องเข้าใจก่อนว่าการที่เรามีปัญหาตรงนี้เนี่ยมันสาเหตุมาจากอะไร หลังจากที่เราแก้ ด้วยการดื่มน้ำเพิ่มขึ้น โดยการเติมน้ำเพิ่มขึ้น เติมผลไม้ที่มีรสเปรี้ยวไปแล้วนะคะ เคี้ยวอาหารให้ละเอียดขึ้น ทำ fasting ก็แล้วอะไรก็แล้ว แล้วมันยังไม่ได้ผล หรือมันได้ผลช้า ดิฉันแนะนำว่าควรดูแลเรื่องของตะกันแล้วล่ะนะคะ ซึ่งคำตอบของมันก็คือธรณีสันทคาต อยากจะบอกนะคะว่าธรณีสันทคาตแก้ปัญหาเถาดาน แก้ปัญหาตะกันที่จับเกาะอยู่ในลำไส้ใหญ่ หลังจากที่สุขภาพระบบลำไส้คุณดีแล้ว ทีนี้หันมาทานน้ำผักผลไม้รับรองเลยค่ะ ผิวสวยแน่นอน ขอให้ทุกท่านนะคะ มีสุขภาพดีกับการดื่มน้ำผักผลไม้ด้วยความเข้าใจในเรื่องของกลไกการทำงานของร่างกาย และถ้าหากคลิปนี้ถูกใจใช่เลย อย่าลืมแชร์คลิปนี้ให้กับเพื่อนๆด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าหากว่าท่านต้องการที่จะรับฟังในส่วนของสาระเกี่ยวกับเรื่องของอาหารและโภชนาการในเรื่องอะไร ส่งคำแนะนำมานะคะ หรือว่าแสดงความคิดเห็นแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันก็ได้ที่ใต้คลิปนี้ค่ะ แล้วดิฉันก็จะนำเอาคำถามที่หลายท่านได้ส่งมานะคะ มาตั้งเป็นหัวข้อแล้วก็มาพูดคุยกัน คลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับหลายท่านที่กำลังชื่นชอบในเรื่องของการดื่มน้ำผักผลไม้ แต่มีปัญหาในเรื่องของระบบขับถ่าย หวังว่าจะได้รับคำตอบแล้วก็แก้ไขปัญหานี้ได้โดยไม่ยากค่ะ แล้วพบกันในคลิปสุขภาพต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ